เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กับเกม Bleach Brave Souls อีกเช่นเคย วันนี้อยู่กับกาชาอ่าของรองหัวหน้าหน่วยนะ ก็จะเป็นอิบะอ่าชูเฮแล้วก็อิคาคุนะครับ มาวันที่ สิบสอง เดือน สอง ถึง ยี่สิบเก้า เดือน สอง เลยกาชากลางเดือนนะฮะถึงสิ้นเดือนกันไปเลย กาชานี้ก็มีดีนะครับ เพราะว่ามันการันตีใน rate อ่า step ที่ สาม นะฮะตั้งแต่ step สามเลย สามสิบสาม หกสิบหก ครับ แล้วก็ step สิบอ่าจะได้ตัวละครใหม่หน้าตู้หนึ่งในสามตัว หนึ่ง ตัวตัวใดตัวหนึ่งแน่นอน แล้วก็ step ที่ ยี่สิบห้า เอาตัวเอาตัวไปเปิดเลย เอาไปเลือกเอาเลยอยากได้ตัวไหนเอาไปเลยนะถ้าใครเปิด ยี่สิบห้า step นะฮะก็จะได้เลย เราก็จะมาดูตัวร่วมตู้ทุกตัวกันว่ามีตัวอะไรบ้าง แล้วก็ใช้ประโยชน์ใช้งานด้านไหนนะฮะ มาเริ่มกันที่ตัวสุดท้ายครับ บารากันแดงตัวนี้สังหารฮอนโร่นะฮะอารันคาเอสปาดาก็ไม่ค่อยได้เล่นอะไรมากนะ นอกจากหอคอยนะฮะสำหรับบารากันแดงตัวนี้ ต่อไปอ่าเป็น จี โอ เวกา ครับ ตัวนี้มีลิงก์ถ้าโจมตีปกติ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็เป็นตัวตีกิวอ่าตีกิวมนุษย์นะฮะระยะใกล้นะฮะก็ปัจจุบันก็พอเล่นได้นะ ไม่ได้แย่นะฮะก็มี barrier ตอนเริ่มบวกสิบเลย มี super armor ด้วย มีโจมตีซ้ำขณะล้มด้วย แล้วก็เป็นตัวที่แรงนะฮะ เป็นสายตีปกติที่แรงพอสมควร อ่ะ มาดูทางด้านของตัวต่อไป ตัวต่อไป อ่า เป็นชูเฮบังคายแดง ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นตัว drop น้ำหอมเล็กบวกห้านะฮะ เล่นเล่นได้ดี แล้วผมก็ชอบเล่นด้วย แต่มันเป็นตัวอวยนะฮะ ตัวต่อไปโรจูโร่เลิฟนะฮะ เฮ้ย โรสตัวบอกว่าโรสหรือเลิฟวะโรสน่าจะโรสโรสนะ ตัวนี้อ่าเป็นตัว drop คัง drop หยาดน้ำแล้วก็ drop คังนะฮะ ตัวนี้ก็เล่นพอได้นะแต่จริงๆไม่ได้เก่งอะไรเลย ต่อไปเป็นจิรุจิแดงครับ ตัวนี้มีลิงก์ drop หยาดน้ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่านะฮะ แล้วก็เป็นตัวที่ drop น้ำหอมด้วยนะฮะ แล้วก็มีบวกความเสียหายของอารันคา สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งตัวในทีมด้วยนะฮะ ตัวนี้ก็เหมาะที่จะเอาไปเล่นออนไลน์อยู่ ตัวต่อไปดอนโดนี่นะครับ ตัวนี้ลิงก์ความเสียหายทั้งหมด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเลือดเต็มนะฮะ แล้วก็มีหลบหลีกอารันคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย จริงๆประโยชน์ก็ไม่ได้มีใช้อะไรเยอะแยะมากมายนะฮะ น่าจะมีลงหอคอยบ้างนิดหน่อยนะ ตัวนี้ก็เก่งอยู่นะ พอใช้ได้อยู่ ไม่ถึงกับแรงมาก แล้วก็ไม่ได้เบาอันฮะ โอเค เดี๋ยวมาดู สาม ตัวหน้าตู้กันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับเจ้าชูเฮ อิบะ แล้วก็อิคาคุม่วงนะฮะ ครับ อ่า มาดูตัว ตัวแรกกันเลย ตัวแรกที่เราจะรีวิวในวันนี้ก็น่าจะเป็นอิบะ อิบะชุคาคุ อ้าว ไม่ใช่เหรอ ชูเฮ ชูเฮ ชูเฮโจมตีใกล้ยมทูตสังหารกรินซี่นะฮะ เอส พี แปดห้าเจ็ด สำหรับชูเฮนี้ถ้าไม่ตาย ไม่มีสถานะอะไรครับ แล้วก็มีลิงก์ drop น้ำหอม สีแดงบวกห้านะฮะสำหรับชูเฮ passive หลบฉุกเฉินบวกหนึ่งยกเลิกการศัตรูแล้วก็รอดจากความเสียหายถึงตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีตายเกิดนะฮะ มาดูทางด้านของ ability กันบ้างนะฮะ ability ก็ความเสียหายแรง หกสิบ ฮิตแรงบวกหนึ่งครับ ไม่ตาย หกสิบ ครับ โจมตีศัตรูไม่ติดสถานะแรงขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลย ลด cool time ถ้าโจมตีแรง สิบสองเปอร์เซ็นต์ drop หยาดน้ำสีแดง สามสิบเปอร์เซ็นต์ drop น้ำหอมเล็ก บวกห้านะฮะสีแดง drop คังแล้วก็ drop ผลึกเสริมพลังศิลาเสริมพลัง ตัวนี้ drop drop น้ำหอมหยาดน้ำคังผลึกเสริมพลังศิลาเสริมพลัง แล้วก็เป็นลิงก์ drop น้ำหอมด้วยนะฮะลิงก์ drop น้ำหอมสีแดงบวกห้าด้วย ต่อไปเป็นอิบะเทสึเซมอนนะฮะ โจมตีไกลถ้าสองเป็น barrier ติดอ่อนแรงนะฮะ ยมทูตสังหารสแตนริตเติลครับ แล้วก็สาย เอส พี อ่าไม่ตายเป็นอ่อนแรงนั่นแหละ เขาก็มีบอกไปแล้ว แล้วก็ริง ริงเมื่อเลือดเต็มครับ skill แรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็มี passive ครับอ่ารับผิดชอบบวกหนึ่งขอบเขตแรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อพลังกายเต็มลดคุณอ่าลด cool time ถ้าโจมตีแรง หกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สำหรับอิบะ อิบะทัตสึไซเอมอน Ability ครับความเสียหายแรง สี่สิบ ฮิตแรงบวกหนึ่ง ติดสถานะบวกห้าวิครับ ทีมปาร์ตี้เมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกติอ่าความเสียหายของยมทูตสีแดง ถ้ากำลังหรือว่าสีแดงบวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ติดอ่อนแรงแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยกเลิกการลด cool time แรง สิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่าจำนวนการใช้ barrier บวกสองลดเวลาสถานะอ่อนแรง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มีฮิตแรงครับ มีความเสียหายแรง สี่สิบ ครับ ติดสถานะ สี่สิบ สี่สิบ แปดสิบ ติดสถานะ แปดสิบ ครับ ก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ต่อไปเป็นอ่าอิคาคุมาดาราเมะอิคาคุนะฮะ ตัวนี้โจมตีไกล มีความพิความพิเศษพอสมควรนะเท่าที่ผมดูผ่านๆมานะสำหรับไอ้เจ้าอิคาคุตัวนี้ ก็ สังหารมนุษย์ เอ้ยสังหารหน่วยศูนย์ เป็นสาย เอ ที เค นะครับ ลิงก์ความเสียหายปกติ สามสิบ ตัวนี้ไม่ตายไม่ได้มีสถานะอะไร passive หลบฉุกเฉินบวกหนึ่งไม่ติดแข่งยกเลิกการครับ Ability ความเสียหายปกติ สี่สิบ ครับ ฮิตปกติบวกหนึ่ง Super Armor ครับ ทีมปาร์ตี้ครับยมทูตนะฮะยมทูต เอ่อ ถ้าโจมตีปกติแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ระบุสี ยืดเวลาถ้าลดความสามารถครับ ถ้าสองน่าจะเป็นถ้าลดความสามารถ เพิ่มคุณสมบัติผู้สังหาร สามสิบ แบบกิลห้าสิบ อ่าความเสียหายถ้าโจมตีสีน้ำเงินแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ แบบกิล สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลือดเหลือครึ่งหลอดถึงขึ้น ห้าสิบ เลือดเหลือครึ่งหลอดโจมตีแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าแต่ใครมันจะไป ให้ตัวเองเลือดเหลือครึ่งหลอดวะเนี่ย แต่ว่ามันถูกใช้อ่าในดันกิลนะครับ ก็คือต้องให้เลือดเหลือครึ่งหลอดถึงจะดันกิลแรงขึ้นนะ แต่แต่เอาตรงๆผมว่ามันก็น่าจะเอาไปเล่นใน พี วี พี ได้นะ มีทั้ง super armor ครับ มีทั้งเลือดเหลือครึ่งหลอดถึงขึ้น ห้าสิบ เลือดเหลือครึ่งหลอดตีแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะก็อย่างที่ว่ามาไอตัวพวกนี้ไม่ได้มีความพิเศษอะไรนะครับ แล้วก็ออกในตัวฟรีได้ก็ พิจารณากันเอาว่าควรจะเปิดไหมหรือว่าจะยังไงนะครับ ไม่ใช่ main จริงๆก็ไม่ต้องเปิด แต่ว่าผมน่าจะเปิด เพราะว่าผมชอบอ่าอิคาคุกับชูเฮนะฮะ ก็น่าจะต้องเจอกันสักสิบ step แหละประมาณนั้น โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้นะครับไงเดี๋ยวก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะฮะลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ